สวัสดีครับอ่าเราอยู่ที่ร้านโต้งรถสวยครับ วันนี้นะครับอ่ามีลูกค้ามารับรถนะฮะ ก็เป็นนะครับพี่เอี้ยงนะฮะบ้านประพานนะครับ ครับ สวัสดีครับพี่เอี้ยงสวัสดีครับ
ครับผม
อ่าวันนี้เป็นไงมารับรถเนี่ยวันนี้
ครับผม
ถูกใจไหมรถถูกใจไหม
ก็ถูกใจครับ
เนี่ยทำไฟแนนซ์ง่ายไหม
ง่ายง่าย
อ่าทำเป็นเป็นยังไงบ้างรถอ่าถูกใจเลยเนาะ
ครับผม
โอ้นะครับสวยสีขาวเลย
ตาม step ตาม step ครับ
เอามาเต็มเลยเราคุยกันตรงตรงลงตามตามตามข้อมูลเลยเนาะ
เออ ตกลงตกลงครับ
อืมโอเคได้ได้ได้มีอะไรจะแนะนำลูกค้าคนอื่นไหมจะมาออกรถเสียโต้งนี่แนะนำไหม แนะนำไงดี
ก็ใครอยากได้รถเก๋งก็มาหาเสี่ยโต้งเลยนะครับ
เนาะ
ปิกอัพก็มีนะครับผม
กระบะก็มีเนาะ
ครับ
กระบะก็มีพี่อัพก็มีเนาะมีหมดเลยเนาะ
ครับผม มีหมดเลยครับ
โอเคขอบคุณมากครับเป็นไงรวยครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับ ก็ นะฮะโต้งรถสวยนะครับ อยู่สาขานะครับบ้านดอนพลายนะฮะ ตำบลท่าเยี่ยมอำเภอโชคชัยจังหวัดนครศรีมานะครับ วันนี้ก็ไม่ค่อยไหลลื่นนะฮะเพราะว่าได้แค่สองขวดเองครับยังไม่ไหลลื่นเลย นะฮะตรงข้ามก็เป็นในส่วนของป้อม นะครับป้อมตำรวจนะครับป้อมยามบ้านดอนพลายนะฮะแล้วก็เป็นศูนย์แพทย์บ้านดอนพลายนะฮะ ก็ทางเข้าบ้านประพาน นะฮะนี่ครับก็จะมีฝังลูกนิมิตนะครับอ่าอ่าสิ้นเดือนนี้นะครับข้ามปีเลยสิบสองวันนะฮะ ก็อยู่นะครับในบ้านลุงมงนะครับเราเช่าอยู่นะฮะตรงรถสวยนะครับของเรานะครับมีสโลแกนติดแบล็คลิสต์ออกรถยนต์ออกรถยนต์ได้จริงนะครับอ่ามีโปรโมชั่นดาว สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทนะฮะคันนี้ก็เป็นนิสสันมัดนะครับสีขาวปี สองพันสิบ นะฮะรถสวยมากนะครับมีสเกิร์ตแต่งรอบคันนะฮะ นี่ครับเบาะหนังสีดำนะฮะ นี่ครับ เบาะหนังสีดำสวยๆเลย นะครับก็มีเจ้าของแล้วนะฮะ ใครอยากได้รถยนต์ดีๆรถยนต์สวยๆนะครับต้องมาที่โต้งรถสวยนะครับติดแบ็คลิสต์ออกรถยนต์ได้จริงนะครับผม นี่ฮะ เลขทะเบียนสวยเลยครับ โอเคนะครับใครอยากอยากได้รถยนต์ดีๆรถยนต์ที่สวยนะครับมาที่โต้งรถสวยสาขาสองนะครับสาขาดอนบ้านดอนพลายนะครับตำบลท่าเยี่ยมอำเภอโชคชัยจังหวัดนครศรีมานะครับก็มีนะครับพี่หนุ่มกฤษณะนะครับดูแลนะครับและบริการนะครับอยู่ที่ร้านนะครับ เปิดทุกวันนะตั้งแต่นะครับอ่าแปดโมงเช้านะครับถึงหกโมงเย็นนะครับมาเลยนะฮะกระบะเราก็มี โอเค ตรงรถสวยสวัสดีครับ